อ่าก็สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือกลุ่มของรัตนห้าเนาะค่ะ
รัตห้า
รัตนห้าของ พุทธวจนะตำบลคำพะอุงใช่ไหมคะ
คำพระองค์ครับ
ก็คือคำว่ารัตนห้านี่แปลว่าอะไรคะพี่
คือรัตนห้านี่ถ้าจริงๆมันมีอยู่ห้าประเภทบุคคลห้าประเภทห้าจำพวก ถ้ากลุ่มรัตนห้าคือผู้มีกตัญญูข้อข้อที่ห้าประเภทที่ห้านะครับ คือมีผู้กตัญญูมากกตัญญูกับใครครับกตัญญูกับพระพุทธเจ้าคือศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็เอานำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาถ่ายทอดบอกสอน ให้ให้ให้คนได้สดับให้คนฟังของธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นคือกลุ่มรัตนห้าที่เป็นผู้ผู้มีความกตัญญูต่อต่อพระศาสดา ได้นำคำของพระศาสดามาถ่ายทอดบอกสอนครับ
อ่าแล้วแล้วกลุ่มเราเนี่ยก็คือเป้าหมายในการที่ที่เรามาช่วยงานศพในวันนี้เราเรามีจุดจุดประสงค์ ที่ที่ที่จะมาเนี่ยคืออะไรคะ
หนึ่งคือมาทำความเข้าใจให้ ให้ญาติญาติผู้ตายได้รู้ว่า ธรรมะของพระเจ้านี่ เป็นอากาลิโก เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนและเป็นอากาลิโกรู้ได้ตลอดกาลคือ ที่ที่เอามาจากพระสูตรหรือพระไตรปิฎกนี่เอามาถ่ายทอดบอกสอนแต่ก่อนเราเราเราไม่ได้เอาพระสูตรหรือคำสอนของพระศาสดามา มาถ่ายทอดบอกสอนเพราะมันถูกปิดมาโดยตลอด โดยการนำมาเปิดเผยของโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ประธานสงฆ์วัดนาป่าพง ที่ได้เอาเอา เอาพระสูตรหรือเอาคำสอนของพระศาสดามาเปิดเผย แล้วก็ได้เอา ที่ที่เห็นประจักษ์จริงๆก็คือพระสูตร พระคุณสูตรที่ ที่เอาธรรมะของพระศาสดามาให้ศพฟังหรือคนก่อนทำกาละหรือตรงคนทำกาละแล้วนี่ได้ฟัง ผิวจะผ่องนะครับผิวจะผ่องแล้วก็นิ่ม นั่นคือ
กาละนี่ก็คือตายใช่ไหมคะอ๋อกาละหมายถึงภาษาของพุทธวจนะ
คือตายครับตาย
พี่ก่อน
ก็คือ
มันก็จะปัญหาโลกแตกเลย
ครับ
คนตายจะฟังได้ยินไหม
ได้ยิน
คนหลายคนคนตายแต่ทำทำไมทำไมคนตายถึงได้ยิน
นี่นี่คือคือ คือคือคนตายที่ได้ยินเพราะว่าเป็นตัวสัตว์ตะนังคือคือทุกคนเป็นสัตว์สัตว์ทุกชนิดพระพุทธเจ้าบอกบัญญัติว่าเป็นสัตว์คือสัตว์ตะนังตัวยึดติด ยึดติดในตัวไหนก็ยึดติดในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือยึดติดนี่เป็นตัวตนที่ที่ที่เขาไม่ได้ฟังธรรมเพราะเขามีอวิชชาหลังจากเขาฟังธรรมพระศาสดาแล้วนี่ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเขาจะจะละ
ครับคือตัวยึดติดคือวิญญาณเขายังอยู่ภายยังห่วงขัน
นะครับ วิญญาณนี่มันเกิดดับเกิดดับตลอดนะครับแต่ในคำของพระศาสดาเรียกว่า
อ่าครับ
สัต
สัตตนัง
สัตนัง
สัตนา
ตัวยึดติดตัวยึดติดรูปเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ครับ
นี่คือขันธ์ห้า แต่เราเข้าใจผิดว่าวิญญาณเนี่ยมันมันเวียนว่ายตายเกิด วิญญาณต้องไปขึ้นไปสวรรค์แต่ไม่
ก็หมายความว่าขอ
ไม่
ก็หมายความว่าสิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดมันมันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ไม่ถูกต้องครับ
อ๋อหมายความว่า ที่เราใช้คำว่าวิญญาณวิญญาณเนี่ยก็ก็แสดงว่าเราเข้าใจผิดมาตลอด
ครับ เพราะว่าวิญญาณมันมันเกิดดับเกิดดับตลอด เกิดดับตลอดแต่ตัวยึดติดขันธ์ห้าคือสัตตนัง
อืม
ที่เขาได้ฟังคือสัตตนังได้ฟัง
ก็แสดงว่าหมายถึงว่าเขายังยึดติดกับร่างนี้เขาอยู่หมายถึงสัตตนังตัวนั้นเป็นตัวที่จะได้ยินธรรมะตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับตัวได้ยินธรรมะ
อ๋อแสดงว่า ถึงแม้ว่าเขาจะสิ้นลมหายใจเราก็ตามแต่เขายังสามารถที่จะสดับฟังธรรมะตรงนี้ได้
ได้ครับนะ
อ๋อไม่น่าเพราะว่าเวลาเวลาเราไปเปิดพิสูจน์ศพตอนที่เราจะเอาขึ้นเชิงตะกอนนะคะศพทุกศพที่ได้ฟังธรรมะตรงนี้ถึงผ่องถึงนิ่มนะคะหลายๆคนคงจะเคยไปพิสูจน์แล้วนะคะว่า
นี่ ครับ
เวลาเราปล่อยปล่อยมาตราสังออกมือเขาจะวางลงเลยแล้วก็จะพับจับเหยียดจับงอจับขาพับแขนพับได้หมดเลยนะคะแล้วก็ศพก็จะผ่องเป็นเหมือนทาขมิ้นเลย
มันมีอีกเคสหนึ่งครับเคสหนึ่งที่ที่ตายมาแล้วเก้าวัน
ทั้งตัวนะคะ
ครับ
เพราะไปเอามาไม่ได้เพราะมันติดโควิดใช่ไหมครับและญาติ เอาศพมาเก้าวันเอาเอาธรรมะพุทธเจ้าไปฟัง
ครับ
สองวันผิวก็ผ่องเหลืองเพราะว่าตัวนั้นสัตว์นังเขายึดติดอยู่เขายังไปไหนไม่ได้ แต่ได้ฟังปุ๊บมันก็ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นก็ผิวก็ผ่องตามพระสูตรนะครับ ที่พระพุทธเจ้ารับรอง
ครับ คือถ้าญาติธรรมคนไหนหรือคนที่ฟังดูคลิปนี้ไม่เชื่อนะครับ มาลองพิสูจน์
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
พิสูจน์ครับ
ต้องต้องมาเห็นด้วยตัวเอง
ครับ
พี่หมดพิสูจน์มากี่ศพแล้ว
โอ้เยอะครับแล้วก็อย่างอย่างนกตายอ่ะเอานกตายเนี่ย
เอาเอาสัตว์ในบ้านตายเลย
ได้สัตว์นกที่เป็นสัตว์นะ
อ่ะ
แมวหมาอย่างนี้
แมวหมา
แมวมานะครับคือคือคือสัตว์เดรัจฉานก็ถือว่าสัตว์ใช่ไหม
ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ผมเอานกเขามันตายปุ๊บ ตายมันแข็งหมดเลยนะเอามาเปิดธรรมะให้ฟังประมาณสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเขาจะนิ่มคืน นิ่มคืนหมดเลยครับ
ตามทางการแพทย์แล้วหมอคนตายแล้วจะตัวแข็งภายในกี่ชั่วโมง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงระบบทุกระบบจะล้มหมดค่ะแล้วก็
ล้มหมดครับ
มันก็จะเริ่มเกร็งกล้ามเนื้อก็จะเริ่มเกร็งตัวระบบไหลเวียนก็จะหยุดก็คือเลือดส่วนมากนะคะเลือดพวกน้ำต่างๆมันจะมันจะไหลกองไปอยู่ข้างล่างก็คือเวลาเราพลิกศพขึ้นมามันจะเป็นสีสีม่วงสีคล้ำนะคะหลังจากที่เสียชีวิตแล้วคือหลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว
ครับ
นะคะก็คือเขาจะเขาจะสามารถดูได้จากจากสภาพของศพว่าหนึ่งชั่วโมงศพจะมีขนาดนี้ถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็จะเปรียบเทียบว่ามันมันจะค้ำมากขึ้นมันจะแข็งมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ถ้าคือคือในฐานะที่เป็นพยาบาลนะคะที่ที่ดูแลผู้ป่วยแล้วก็ดูทั้งเรื่องของศพ นะคะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
อ่ะเล่าเรื่องน้องแพรดีกว่า
นะคะ
อ่าน้องแพรเป็นไงบ้าง
อ่าน้องแพรเป็นน้องสาวน้องสาวนะคะ
น้องสาวเป็นเด็ก อ๋อใกล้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 หมด
ค่ะน้องแพรเนี่ยเป็นน้องสาวที่เสียชีวิตด้วยมะเร็งลำไส้นะคะซึ่งอ่าเราจะให้คือน้องเป็นผู้ปฏิบัติธรรมศึกษาพุทธวจนะอยู่แล้วนะคะอันนี้คือข้อได้เปรียบที่เขาสามารถทำความเข้าใจอยู่แล้วนะคะแต่พอเราก็ให้เขาฟัง ช่วงที่เขาป่วยเราก็ให้เขาฟังตลอดก็คือธรรมะนี้มีอนุสาสนีย์ปาฏิหาริย์ก็คือช่วยได้ทั้งคนเป็นและคนตายหมายถึงเท่าที่เราเราได้เอาให้คนป่วยดูฟัง อาการป่วยคนที่แบบว่าเขาพอจะหายได้เขาก็จะอาการดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนที่บอกว่าระยะสุดท้ายแล้วก็สามารถยืดระยะเวลาสมมติว่าหมอบอกว่าอ่ะแค่นี้อีกให้เวลาแค่ครึ่งเดือนจะเสียนะคือหมอรับรองมาอย่างนี้แต่พอเราเอาวิทยุธรรมะตัวนี้ค่ะไปให้ฟังเขาก็อยู่ได้เป็นปีสองแต่ถ้าคนที่ถึงเวลาที่เขาจะต้องเสียจริงๆนะคะ เขาก็จะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย หมายถึงตัวนี้จะส่งให้เขาไปอยู่ในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสใช่ไหมคะก็คือ
สุทธาวาส
หมอหมอเราได้วิทยุธรรมมาจากส่งเสริมสนับสนุนจากใครครับ
สุทธาวาสภูมิ
จาก
อ่ะค่ะ
จากของขาบดีที่ปากช่องและก็ของจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล
ครับ
ในส่วนหนึ่งนะ
คุณจากจาก
คุณคุณน้อยหนากับ
กรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
กับกับแม่แม่น้ำค้างครับ
คุณอะไรนะ
คุณชาติ
ยุพินกับคุณปิยชาติบุญสาลีแล้วก็คุณแม่
บุญสาร น้ำค้าง
น้ำค้างไร่เพชรน้ำค้างที่ปากช่องเป็นเจ้าภาพใหญ่สนับสนุนสื่อวิทยุธรรมะซึ่งท่านส่งเสริมมาสนับสนุนของเราคือเราเป็นรัตนห้าที่ลงพื้นที่คือคือลงไปช่วยเหลือสัตตานังหมายถึงทั้งคนป่วยคนเป็นคนตายเราช่วยหมดแล้วท่านก็เป็นสื่อสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อธรรมะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นสาธยายธรรมอย่างเงี้ยค่ะท่านดูแลสนับสนุนเรามาตลอดแต่เราเป็นทีมงานที่ทำงานในพื้นที่ค่ะช่วยกัน
ปากช่อง นะครับ
อ่าวิทยุนี้เปิดไว้ข้างนอกโรงหรือใส่ในโรงก็ได้
เอาไว้ข้างนอกค่ะ
เอาไว้ข้างนอกก็พอ
ไว้ข้างนอกก็ได้ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่แต่ปกติใส่ไว้
แต่ถ้าใส่นี้เป็นความชื้นอีก
จับมันความชื้น
อ่า
ใส่ตรงนี้ครับ
มันมันจะมีที่วางอยู่ จ้ะ
จริงๆแล้วนี่ ขนาดไอสัตว์มันป่วยหนักๆเนี่ยมันจะตายเอาไปฟังยังหาย
คือคือถ้าใครไม่เชื่อนะครับทดลองกับหมอแมวหมาหมูแมวหมา
ได้เลยครับได้
ได้ค่ะ
สัตว์ที่บ้านได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
ต้องต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
ต้องเป็น มันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนนะ
ครับผม
ครับ อืม
ครับ
อืม
เราเราเปิดความดังไม่ต้องไม่ไม่รบกวนงานศพเลย
ไม่ไม่รบกวนครับ
ไม่ค่ะ
ไม่รบกวน
เบาๆ ครับ
พอจะมีพิธีสวดอภิธรรมช่วงเย็นเราก็ผ่อนของเราลงแล้วพอเสร็จเราก็เพิ่มเสียงหรือว่าเอาไว้ขณะนี้
แค่นี้ แค่
เสียงก็กลบอยู่แล้วหมายถึงเสียงพระสวดก็จะกลบอยู่แล้วเราจะไม่ได้ทำลายพิธีทางศาสนาอื่นๆใดเลย
แค่แค่มาเปิดฟังเหมือนเขาเปิดฟังเพลงเบาๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับแค่นี้แหละ
ก็คือประโยชน์เวลาเวลาที่พระท่านไม่ได้มาทำพิธีอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดเสียงดังขึ้นเพื่อที่ให้ญาติธรรมที่มาเฝ้าศพเนี่ยได้ได้ฟังด้วยกันบางครั้งคนที่มาเฝ้าศพนี่ยัง คือเสร็จงานแล้วขอได้ไหม <laughs> ทำไมมันดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาถือว่าเป็นผู้สดับ เป็นผู้ได้สดับคำว่าพระศาสดา
เราก็จะถือว่าเราช่วยเขาเราก็จะส่งเคราะห์ไปเลยให้เขาไปเลย
พี่หมวดจับโทรศัพท์จับวิทยุด่วน
เพิ่มเสียงอีกหน่อยให้ให้ได้ฟังเสียง
พี่หมวด ไม่ไม่ไม่จับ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 แล้วอธิบายหน่อยว่าไปเปิดที่ร้านค้าตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง
คือ
อ๋อนี่
คือตรงนี้นี่แต่ก่อนผมก็ไม่เชื่อนะครับ
ไม่เชื่อผมถามว่ามันจะเป็นไปได้ไง
คือไม่เป็นไปได้ไงคือผมไปเปิดที่ร้านแต่ก่อนขายของไม่ดีแล้วก็แม่บ้านเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
ใช้ฌานหนึ่งสองสามสี่
แม่แม่บ้านนี้เราต้องกลัว
ไม่เชื่ออะไร
ไม่ได้ใช้ฌาน
อารมณ์ร้อน
อ่า
ไม่ค่อยเชื่ออะไรแล้วก็พูดไม่ค่อยเพราะ
หนึ่งสองสามไม่ได้ใช้ฌานสี่ไม่ได้ใช้อากา
ครับ
หลังจากเอาธรรมะไปเปิดให้ฟังแกก็
สาวิญญาอากินหรือเนวสัญญาหรือสัญญา
เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
เลยใช้แค่หนึ่งสองสามแค่นั้นเอง
เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เป็นคน
เปิดธรรมะแบบนี้
ครับเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็
ยังรู้ลมหายใจออกอยู่ตลอด
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
แล้วก็
รู้ปิติรู้สุข
การขายของก็ ก็ดี
รู้จิตตสังขาร
ครับคือคือ
การที่จิตปรุงแต่งออกไปจากลมหายใจเข้าและลมหายใจออกอันนี้ได้
มันก็ จะมาเรื่อยๆของเขานั่นแหละ คือคือเราสร้างเหตุถูก
ครับ
สองมุม
เพราะเราศรัทธาพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว
มุมหนึ่งก็คือจิตเนี่ยปรุงแต่งไปซึ่งปิติซึ่งสุข
หมวดพี่หมวดเองเนี่ยได้กับตัวพี่หมวดเองตรงๆอะไรครับ
คือได้กับผมเองคือตัวผมเนี่ย
อีกมุมหนึ่งก็คือจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตไปในความคิด
คือคือ มันมันบอกไม่ถูกแต่ก่อนผมก็เป็นคน
ต่างๆไปคิด
มุทะลุ
อารมณ์ร้อน
อดีตบ้างอนาคตบ้าง
ดุดัน
เกเร
สัญญาสังขาร
และไม่ฟังใคร
ครับ
หลังจากมาพุทธวจนะแล้วในสามปีนี่ผมก็เปลี่ยนจาก
แล้วทำจิตตสังขารให้ระงับ
หน้ามือเป็นหลังมือขาว
ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่
ดำเป็นขาว
ไอ้ไอ้พี่หมวดชักชวนเพื่อนตำรวจมาฟังไหมเนี่ย
ถ้าในแง่ของเวทนา สุข ปิติดับสุขดับ
ก็ชักอยู่แต่ก็
มายากเหรอ
ยากมาก
เหลืออุเบกขา
อ๋อทำไมหัวดื้อ
จิตตสังขารที่ไปปรุงแต่งให้เกิดปิติเกิดความสุข
คือคือตำรวจนี่จริงๆตำรวจนี่ทำงานนี่ตำรวจผิดศีลหมดนะ
หรือไปคิดปรุง
อืม
เป็นทุศีลศีลห้าไม่บริบูรณ์นะครับ
แต่ง ในเรื่องอดีตอนาคตก็ตาม
อ่า รู้ศีลหมดเลย
ทำให้มันระงับ
ใช่ครับเพราะตำรวจเป็นอาชีพที่ที่ที่โกหกเก่งที่สุด
หายใจเข้าหายใจออกอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเดิมกลับมาสู่
นะครับ
นี่นะครับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว
ลมหายใจเหมือนเดิม ในขั้นตอนนี้พระองค์เรียกว่าเป็น
ครับ
เพื่อเป็นบทเรียนให้กับตำรวจ
เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ในฐานะที่เคยเป็นตำรวจก่อน
ด้วยการตรัสว่า
ครับ
นี่
การทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่า
พี่หมวดเวลาไปไปทำให้คนฟังเนี่ย เราจะไปเฉพาะกลุ่มคนที่เราสนใจก่อนหรือยังไงครับ
เป็นเวทนา
ไปกลุ่มที่คนสนใจก่อนครับ
เราย่อมกล่าวการทำใน
ครับ
คือไปกลุ่มที่เขาเขาคือ
ใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออก
คือเขาสามารถ
ว่าเป็นเวทนาหนึ่ง
ฟังได้
ครับ
ในเวทนา
คือคือคือเขามีศรัทธา
ครับ
ถ้าไม่มีศรัทธานี่ก็ยากครับ
เวทนาเรื่องนี้ที่เราย่อมชื่อว่า
ครับ
ตัวสำคัญคือศรัทธาคืออินทรีย์เขาเรียกว่าศรัทธา
เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนา
ครับ
ครับ
เห็นเวทนาในเวทนาไม่ใช่เข้าไปหาความเจ็บความปวดชอบจะหาความเจ็บความปวดกันนั่นเอง
ถ้าไม่มีอินทรีย์นี่ก็ยากครับ คือจะคือคือไปยังไงก็ไม่ใช่เพราะว่า ความคิดเก่าๆเขายังมี
ครับ
อย่าลืมว่ากลุ่มตรงงานนี้คือเศษดินปลายเล็บนะครับ
ถ้าเจ็บขาเยอะๆปวดขาเยอะๆทน
อ่า
ก็ยังไม่เจอพระสูตรที่พระเจ้าสอนให้
คือเศษดินที่ปลายเล็บที่ได้มาพบธรรมะของพระพุทธเจ้า
ห้ามทนเจ็บทนปวด
ครับ
นะครับ
อย่างนั้นนะ
อย่างผมมีโอกาสดีเจ้าหมอมีโอกาสดีได้มาพบ
ตามเห็นเวทนาในเวทนา
คำสอนของพระศาสดาที่ถูกปิดมานาน
ก็คือรู้ปิติรู้สุขแล้วทำปิติสุข
หมดครับ ฟังธรรมนี้ช้าไปไหมในชีวิตนี้คิดว่าไหม
ทำให้ระงับลง เป็นอุเบกขา
ไม่ช้าครับ
อ้าวถ้าฟังก่อนนี่สบายไปแล้วดิ
เวทนาทั้งหลายเราจะรู้จัก
ครับถือถือว่าไม่ช้านะ
อ่ะ
เวทนา
เพราะเพิ่งเรา
เอาหมอมาหมวดมาฟังตอนห้าเก้า
ขณะนั้นเธอทำความเพียรเผา
ครับ
ถือว่าไม่ช้า
กิเลสแล้ว
ไม่ช้าครับ
อ่า
เธอมีสัมปชัญญะแล้วมีสติแล้วนำอวิชชาและ
ไม่ช้าดีกว่าเราจะมาฟังตอนนี้
อืม
โทมนัสในโลกออกเสียได้
อ๋อฟังตอนเป็นดีกว่าฟังตอนตาย
ครับ
จากนั้น
ดีกว่าเราจะมาฟังตอนนี้
พระองค์
อ่า
จริงอยู่ตอนนี้
ก็ ตรัสต่อไปยัง
ในสังโยชน์ห้าสิ้นก็จริงอยู่
ครับ
โพชฌงค์เจ็ด
แต่ถ้าเราฟังธรรมก่อนตายนี่
นะเราไปดู
ครับ
เราปฏิบัติธรรมมาเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่ง
โพชฌงค์เจ็ด ที่ตรัสเกี่ยวกับเวทนา
เราเราก็รู้แล้วก็ได้สดับ
ครับ
ในหมวดกายาในหมวดเวทนา
แล้วก็อย่างน้อยๆก็ จะเป็นเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นโสดาบัน
ในหมวดเวทนา
ครับ
สกทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็ได้
ที่บอกว่าทำให้ได้ภิกษุเป็นผู้ตามเห็นเวทนา
ครับ
เราปุถุชนก็สามารถปรินิพพานได้ครับ
ในเวทนา เป็นผู้ตามมีความเพียรเผา
ครับ
ตามคำสอนพระศาสดาไม่ใช่ผมพูดนะ
กิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอวิชชาและโทมนัส
ครับ
พระศาสดาเป็นผู้ตรัสไว้
ในโลกออกเสียได้แล้ว
รับรอง
อ่า
รับรอง
พระองค์ก็ตรัสเหมือนกันเลย
คือเรานี่ ปุถุชนเนี่ยสามารถมาสดับแล้วก็ สามารถปรินิพพานได้ในในในภพนี้ได้เลยครับ
ท่านตรัสตัวโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย
อันนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากพิสูจน์นะครับ
เป็น กลางๆใช้ได้ทั้งกายเวทนาจิตธรรมทั้งหมด
มาขอหรือมามามาโหลดโปรแกรมไปมากดเสียงไป
บอกว่าให้เป็นธรรมชาติ
ครับ
มีสติ
ไปเปิดให้หมาแมวที่บ้านฟังก่อนก็ได้
ก็เป็นทางไว้แล้วเป็น
ได้ครับ
ใน YouTube ก็มีค่ะถ้า
ธรรมชาติไม่รู้
YouTube ก็
สามารถถ้าสามารถ
นั่นก็คือ
เราเราเราเปิดค้นไปเลยพุทธวจนะจะมีหมดทุกทุกสงสัยอะไรก็ถามเลย
ในเวทนา นั้นพระเจ้าเนี่ยพูดซ้ำ
ไปไปเปิดเข้าไปใน
มันจะมี
พูดซ้ำกัน
YouTube ไป
ครับ
ทั้งหมดเลย
เข้าโหลดมามาเปิด
แต่
ครับ
ก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว
ต่อจาก
โอเคครับ
เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน
คือคือลองกับแมวหมาที่บ้านเลยนะครับถ้าใครถ้าใครอยากรู้อยากพิสูจน์
แล้วก็ขยับไป
โดยเฉพาะบทปฏิจจสมุปบาทหรือสมุปปาโทซึ่งเป็น
วิชา พระองค์ตรัสอย่างนี้ซ้ำกัน
ที่พระพุทธเจ้าตรัสอริยสัจสี่มีอริยสัจสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
สี่รอบ นั้นเวลาเราศึกษาพุทธวจนะบางทีเรา
คือคือทุกข์นี่คือรูปขันธ์ห้าเรา
เรื่อย
สมุทัยเอ๊ะ
ๆอันนี้ท่านพุทธย่อมา
สมุทัยคือสายเกิดใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกเต็มๆก็
สมุทัยนิโรธคือสายดับ
พระองค์ตรัสอย่างนี้ถึงสี่รอบ
นี้มีนี้ได้มีนี้เกิดนี้ได้เกิด
ตรัสซ้ำกัน
ที่ที่พระพระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่คือสายเกิด
เปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรมนิดเดียว
นี้ไม่มีนี้ดับสิ้นนี่คือสายดับ
นะ บทจิตตาก็เหมือนกัน
แล้วเราเราก็เราได้ตรงนี้ก็
นั้น
มีมรรคแปดคือมรรคแปด
ท่านพุทธเจ้าก็ย่อ ว่าต่อไปนี้มีข้อความอย่างเดียวกันกับในโพชฌงค์เจ็ดในบทกายาจนจบหมวดจนถึงวิชาเหมือนกัน
มรรคแปดก็ เราปฏิบัติตามมรรคแปดแล้วก็ สุดท้ายก็อานาปานสติอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับ
หายใจเข้าออกหายใจเข้ากับ
หมวดจิตตาก็เหมือนกัน
ก็รู้หายใจออกก็รู้นี่เป็นธรรมชาติพระพุทธเจ้าให้ให้อยู่กับลมหายใจ
ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำเป็นอย่างไรพระองค์ก็บอกว่า
ถ้าเราลมหายใจขาดมันก็
ตัวอานาปานสติเนี่ย
มันก็ตายใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่
เรารู้ลมแค่นั้นพระพุทธเจ้าให้
ครับ
มีไม่ได้แก่ผู้มีสติลืมลง
ให้รู้แค่นี้
ครับ
นะพระองค์บอกว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มี
ถ้าเรารู้ลมก็เราเรามีสติอยู่กับลมหายใจแค่นั้นแหละ
อันนี้
ได้แก่ผู้มีสติลืมลง
อันนี้อันนี้เขาศพนี้เขาเผาวันไหนหมอ
ภิกษุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติ
เอาเลย
ก็จะไป
อานาปานสติ
ป่าวันไหน
ถ้าอยู่อยู่ไปพิสูจน์เลยก็ได้ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติ
ครับผมอยู่
ไป
อันลืม
มีโอกาส
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ค่ะ
ลงแล้วไม่มีส
ฮะ
พรุ่งนี้
อิธะภิกขเว
พรุ่งนี้เผาศพ
อ๋ออันนี้จะเป็น
อริยสาวโก
อันนี้จะเป็น
นี่ปฏิปฏิสมุปบาท
ปฏิจจสมุป ปาทังเยวะ
ที่สมุบาท
ครับ
สาธุกังโยนิโส
นี้นะครับ
นี่
มนสิกาโรติ
บทนี้แหละ
ภิกขุทั้งหลาย
อันนี้นะครับโหลดมาฟังได้นะครับ
อริยสาวกในธรรมวินัย
ครับ
ผมก็พยายามฝึกฟังอยู่นะครับ
นี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
นี่นะครับ
ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีคลิปสั้นอีกคลิปนึงนะครับมาพิสูจน์กันนะครับ
ดังนี้ว่า
เป็นยังไง
อิมัสสมิงสติ
ขอบคุณครับพี่หมวดครับ
ครับ
อิทัง
ขอบคุณ
ผมครับ
โหติ
คุณหมอครับขอบคุณญาติธรรมนะครับ
ครับผมครับ
เมื่อสิ่งนี้มี
มากครับ ครับสวัสดีครับ
สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ
อันนี้นะครับเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มนะครับ
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้
เชื่อไว้ก่อนนะครับไม่เสียตังค์นะครับ
สิ่งนี้จึง
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ